ตามมารยาท
เอาจริงเหรออาทิตย์รักที่รักอีกทีดิ
อะไรนะ ร้องเพลงไง เอานี่เริ่มแล้วเหรอฮะ
อ่าไลฟ์แล้วอ่า อ่าวันนี้มาร่วมงานคู่รักมาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
เป็นอะไรคะ
เจ็บคอ
อ๋อ ครับผมวันนี้ก็มาร่วมงานของ Cetaphil ครับผมก็เอ่อในงานเนี่ยเขาเปิดเอ่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมาคู่กันนะครับ ก็เลยต้องมีเราสองคนคู่กันนะครับผมก็เป็นตัวขัดเซลล์ผิวนะครับผมก็สามารถไปใช้ได้รับรองว่าสำหรับผิวที่แพ้ง่ายแน่นอนครับผม
อ่าเอาปรางเป็นไงปรางเป็นไงลูก
คุณฟังล่ะคะ
อะไรนะคะ
คุณปรางเป็นไงล่ะครับวันนี้
ออกงานคู่
ก็มีมาเรื่อยๆได้อีกค่ะ
อ่า
แล้วแบบได้ร้องเพลงด้วยก็เป็นสิ่งที่ชอบทำอยู่แล้ว
อืม
ร้องเพลงคู่เพลงก็เร็ว
อย่างเพลงนี้คือตั้งใจเลือกมาเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
อันนี้อันนี้เตรียมตัวไม่ค่อยทันเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับผมก็พยายามหาได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะหมายถึงว่าคราวที่แล้ว พอร้องเพลงสดไปคนก็โอ้โหคาดหวังกันเลยว่าแบบ
ชอบมากเออ
เออ
รอบหน้าจะต้องออกมาอย่างนี้กันผมกดดันนะฮะผมบอกตรง คือผมเนี่ยก็พยายามทำให้ดีที่สุดแหละในแต่ละทุกๆโชว์อะไรเงี้ยก็พยายามเลือกเพลงมาครับ
มีเวิร์กช็อปด้วยเมื่อกี้
เป็นเพลงรักเนาะ
อะไรนะครับ
เป็นเพลงรักทั้งสองเพลงเลย
ใช่ก็มันเป็นเพลงแบบสนุกสดใสไง
สดใสตามงาน
เข้ากับงานอะไรประมาณนี้
แต่ก็แบบอยากให้เราโกรธกันก็ลองจ้างได้ค่ะจ้าง
อย่าเลยอ่ะไม่ ไม่โกรธกันดีกว่า
อันนี้เพลงรักอันนี้เพลงรักคือร้องออกมาจากปากหรือออกมาจากใจ
ครับผม
อ่า อ่าอ่า
เอออ่านานๆเขาจะได้แซวนานๆเขาจะได้แซวเอาหน่อย
เออถามเขานี่นี่
ไหนตอบเขาหน่อย
เออ
ร้องมาจากปากแต่ inner มาจากใจ
อ่า
คนนี้มันยังไงเหรอคะคนนี้มันยังไงเหรอคะ
ก็คนเนี้ยเล่นบนเวทีเราไม่หันมามองเลย ทำไมถึงไม่หันมามองเธอ
เออ
จริงๆเวลาเวลาเลือกร้องเพลงมันต้องใครเป็นคนเลือก
คืออย่างวันนี้ได้สองเพลงก็เลยแบบว่าคนละเพลงเลือกคนละเพลง
เป็นเอ่อ balance กันเจอกันตรงกลางครับผม แต่ว่าก็จะค่อนข้างเอียงไปทางฝั่งนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือบอกว่าโอ้เลือกได้
ทำไมอ่ะ
บอกว่าฉันร้องเพลงนี้ได้แต่ฉันร้องได้นิดนึงนะโอเคได้ไปเลยเลือกเพลงนี้เลยแล้วกันอะไร
ฉันร้องเพลง
อ่า
อย่างเงี้ยใช่ครับชีวิตผมก็อาจจะมีทางเลือกเอ่อ
เหลือน้อยเหรอ
เดินตามเขา
อ๋อ
คือจริงๆเราเลือกแต่ว่า
คนตัดสินใจ
โดนปัดตกใช่ใช่ใช่ครับหลายๆเพลงโดนปัดตกไปครับผม
คนตัดสินใจ
จริงๆปางเลือกเพราะเลือกเลือกเขาเลือกจากอะไรเลือกจากชอบฟังหรือว่าอินในช่วงนั้น
คือจริงๆส่วนหนึ่งเป็นเพลงที่บางชอบอยู่แล้วด้วย แล้วเราก็รู้สึกแบบอยากร้องเพลงนี้มานาน แต่ว่ามันต้องมีคู่มาร้องด้วยไง
เออใช่ แล้วเขาร้องได้ทั้งเพลงไงผมอาจจะไม่ได้ร้องร้องไม่ได้ทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ย เออ
เออ
อันนี้ร้องหรือบอก
เขาก็แค่บอกว่า เออฉันร้องได้ทั้งเพลงเธอไปฝึกมาแล้วกัน งานหนักเลย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าเพลงเพลงรักมันร้องง่ายขึ้นหรือเปล่า
ไม่นะครับเพลงรักร้องได้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับผม ใช่ครับผมเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปก็ชื่อว่าคนที่โชคดีกว่า
ไอ้เขาโปรโมทเพลงหน่อยเขาโปรโมทเพลงเขาโปรโมทเพลง
อ่าก็บอก
อ่าได้ได้ วีอาร์เพิ่งส่งข่าวมาเช้า
เออพี่ๆช่วยหน่อยนะอยากเป็นศิลปินที่มีเพลงฮิตกับเขาบ้าง ใช่ก็คือปกติไปทำเพลงคนอื่นแล้วดังกันหมดเลย มีเพลงตัวเองทำแล้วไม่เคยดังเลย รบกวนหน่อย
อ่ะเป็นไงบ้าง พี อาร์เพิ่งปล่อยข่าวเมื่อเช้ามา
เอาโปรโมทโปรโมทเลย อ่า
ใช่ก็คือเป็นเป็นเพลงที่ผมปล่อยกับค่าย Love Is Entertainment เป็นครั้งแรกนะครับผมเพลงแรกชื่อเพลงว่าคนที่โชคดีกว่า มันเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเออเราพยายามทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดความ สุข อยากให้เขามีรอยยิ้มในทุกๆวัน แต่ว่าระหว่างทางที่เราได้ทำให้เขาเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่าอุ้ย สิ่งที่เขามอบกลับมาให้เราเนี่ยโดยที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรนะ มันกลับทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยทำไมเราถึงกลายเป็นโชคเป็นคนที่โชคดีกว่าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ คือมันก็ inspiration มาจากใครหลาย ๆ คนผมพูดเลยแล้วกันนะ
อ่ะข้างๆได้ไหมข้างๆได้ไหมเออข้างๆได้ไหม
เดี๋ยวนะไอ้ที่เล่าอ่ะเล่าให้ให้ฟังหรือเล่าให้คนนู้นฟังลองหันมองลองหันมอง
ไม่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 คือผมอะพูดอยู่แล้วในแต่ละครั้งว่าผมอะ inspiration มาจากใครหลาย
โอ้โหโอ้โห
ๆ คนใช่คือเพลงนี้คือคนอาจจะมองว่าเอ้ยผมแต่งให้เขาคนเดียวหรือเปล่าแต่จริง
อ่า
ๆ แล้วเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ผมอยากจะให้มัน relate กับคนเยอะๆผมแค่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเออเรารู้สึกว่ามันเกิดจากความรักเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เรามองมองเห็นกันก็พอผมแค่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเป็นความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่ก็ได้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ของแม่กับลูกก็ได้ เพราะว่าวันหนึ่งแม่เราเลี้ยงลูกมา เพื่อที่จะให้รู้สึกว่าแบบลูกเราอะเป็นคนที่แบบเป็นอยากให้ลูกเรามีคนที่มีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้ แต่ในระหว่างทางที่แม่เลี้ยงเราไปเรารู้สึกว่าโหทำไมรู้สึกดีจังเลยทำไมถึงมีเขาอยู่บนโลกใบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ผมแค่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนที่ได้แบบ ได้ฟังเพลงเนี้ยได้แชร์ moment กันต่อว่าคุณรู้สึกกลับกลายเป็นผู้ที่โชคดีกว่ายังไงอะไรประมาณนี้
อ่ะคุณข้างๆโชคดีกว่ายังไงคะ
อ่า
ใครใครโชคดีกว่ากันใครโชคดีกว่ากัน
ไม่พี่แปลตามความหมายเพลงเขาจะอาจจะหมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่า
หมายถึงว่าอยากจะทำให้คนเนี้ยกลายเป็นคนที่โชคดี
เออคนเนี้ย
แต่แต่
คนเนี้ยเออ
แต่ทำไมคะ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรากลายเป็นคนที่โชคดีกว่า
เออ
ที่ได้ทำให้อะไรประมาณนี้เออ
แต่แปลกเลยก็มีกี่เพลงก็จะแต่งอิงกับชีวิตจริงตลอดเวลาทั้งคู่เลยเนอะ
มันเป็น inspiration รวมๆครับผม ใช่แต่คือมันตั้งต้นมาจากเรา มันตั้งต้นมาจากเราว่า คือเรื่องเนี้ยมันมันสิ่งที่ชัดเจนมากกว่า คือผมแค่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยผมแต่งมาจริง ๆ แล้วสำหรับเป็น แฟนคลับโดยเฉพาะเลย เพราะผมรู้สึกว่าผมเห็นภาพเขาเหล่านั้นเวลาเหมือนผมตั้งใจทำผลงานออกมา ให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็รู้สึกว่า โห พอเขาได้เห็นผลงานเรา เขารู้สึกว่าผลงานของเรามันดูมีคุณค่ามากเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมผลงานเรามากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าโห มันเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจจะไม่ค่อยได้มีใครได้รับ moment เหล่านี้เลยรู้สึกว่าตัวเองกลับกลายเป็นคนที่โชคดีกว่า
แต่ moment เมื่อกี้เหมือน
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันแล้วต่างคนต่างโชคดียังไงที่มีกันและกัน
อ่า
โปรโมทเพลงเขาเลย
เอาละ เอาละ
นี่ก็นี่ก็ โปรโมทเพลงให้อยู่
feel feel แปลกๆแล้วพี่
อ่ะยังไงก่อนยังไงก่อน
อ่ะแต่แต่เออแต่ moment เมื่อกี้เหมือนมุงลงเราเราเลยนะ
เออ อ่าแล้วที่ฟังก่อนเออ
อ่ะยังไงโชคดียังไงคะ
โชคดียังไงอะคะคือปังว่าจริงๆอย่างที่ปังเคยพูดปังไม่ได้ต้องการอะไรเยอะหมายถึงว่าเออแค่แบบอยู่ให้กำลังใจกันในทุกๆวันเวลาเราเกิดเพราะว่าชีวิตคนเราปังว่ามันไม่ไม่ไม่มีทางที่จะมีความสุขทุกวันเนาะมันก็จะมีวันที่ดีวันที่แย่แต่แบบเออถ้าวันที่เรามีความสุขเราอยากหันไปเราก็อยากเจอเขาวันที่แย่เราอยากหันไปเราก็อยากเจอเขาแค่นั้นมันก็รู้สึกว่าหุยโชคดีจังที่เราแบบไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้คนเดียวเลย
โชคดีที่มีเขาคือยังไง
คือตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็เป็นแบบนั้น
เออ อ่ะยังไงคะ
อ่ะโอบอะ
ครับผม
คุณโชคดีกว่ายังไงคะ
เออฉันไม่ได้ถาม
หมายถึงผมโชครู้สึกโชคดีกว่ายังไงที่ได้ทำให้ให้เขาหรือว่าผมรู้สึกโชคดีกว่ายังไงกับทุกคน
เขาค่ะเขาก่อน
อ่า ผมโชคดียังไงที่มีเขา ผมรู้สึกว่ามันก็มันก็ดีตรงที่เป็นคนที่คอย support เรา แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาคอยจัดการชีวิตเราอะไรเงี้ยหมายถึงจัดการชีวิตเรา
ทำไมยังไงชีวิตมันยุ่งยากเหรอหรือว่าไง
หมายถึงว่าจัดการชีวิตเราให้มันดูมีระเบียบมากขึ้น ดูแบบว่าเออสามารถพูดคุยกันได้ในทุกๆเรื่องแล้วก็สามารถแบบเออบอกเป็นคนเป็นเหมือนคนที่คอยแนะนำว่าเออสิ่งนู้นดีสิ่งนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยเราลองแบบว่าทำแบบนั้นแบบนู้นไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนเป็นคนที่คอยตะล่อมตะล่อมให้ผมทำสิ่งเหล่านู้นเหล่านี้ต่อ
ไหนปางช่วยขยายดิเราเข้าไปจัดยังไง
คล้ายๆแม่เนาะ
เออเราเข้าไปเราเข้าไปเราเข้าไปยังไงหรือทำให้เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยยังไง
ไม่ใช่
ไม่มันเหมือนแบบเราเราแบบอยากแนะนำสิ่งดีๆให้เขามากกว่าหมายถึงว่าเอออยากแบบอยากช่วยเหลือเขาในทุกๆเรื่องจริงๆเขาก็ช่วยเหลือบางเยอะแล้วบางก็เลยเหมือนแบบเอออะไรที่เราแบบมีความรู้หรือว่าแบบมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยเขาทำแล้วเขาน่าจะมีความสุขอยากให้เขามีความสุขแหละจริงๆแล้ว
ใช่ เป็นผู้อาบน้ำร้อนมาก่อน
อาทิตย์
อ๋อเวลาเขาแนะนำมาเรามีเอะบ้างไหม
เห็นไหมเหมือนแม่เลยงงมาก
เออเออเรามีเอะบ้างไหมโอ้
ไม่เอ๊ะหรอกคือคือจริงๆแล้วเราไม่ใช่เราไม่กล้าเอะนะคือผมบอกแล้วผมยืนหนึ่งแล้วผมไม่สามารถมีใครทำอะไรผมได้
ไม่เอะเลยเหรอไม่กล้าเอะ
เออ
โอ้โห
ครับผมอ่าผมครับคือถ้าถามว่าเราเอะบ้างไหมเราก็บอกอุ้ยตอนแรกเราก็จะรู้สึกว่าเออถ้ามันเข้ากับชีวิตเราแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีเราก็โอเคนะ
เออ
ใช่
แต่เพื่อนๆคุณบอกว่าจากคนที่ไม่เคยยอมใคร
ครับ
เออ
เออเขาล้มแชมป์ไปเรียบร้อยละ
จริงมะเนี่ย
เออ
ผมก็ยังไม่ยอมอยู่นะ
เราเอ่ยชื่อเราเอ่ยชื่อเพื่อนได้เลยนะ
ใครครับ
โอ้โหไอพาลิสเจเจพยานเยอะมากเลยนะคุณ
ใครครับ ไอ้สองคนนั้นมันเด็กเลี้ยงแกะ
โอ้โห
ใช่ไปเชื่ออะไรมันมาก
เอาไม่งั้นถามคนเลี้ยงแกะเป็นไง
ครับ
แกะโดน
ครับจริงๆก็ก็ก็ผมยังยืนยันอยู่คำเดิมครับว่าผมก็ใช้ชีวิตของผมไปโดยที่ผมเป็นคนที่ไม่ได้ก็เป็นคนข้างรักกลางๆแล้วกัน
โอ้โอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับผมคือคนชอบบอกผมว่าถ้าจะเต็มแบบเต็มสิบผมไม่เท่าไหร่ผมก็จะให้ประมาณหกอะไรเงี้ยแต่คนก็จะชอบจับตามองว่าเออมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่
หกของเราไม่เท่ากันว่างั้น
ครับ ประมาณนั้นมั้งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
อีกเรื่องหนึ่งทำไมคู่รักเราปีนึงต้องไปทะเลกี่รอบ
เฮ้ย
ไปบ่อยมากเลยนะทะเลอ่ะล่าสุดก็ไปมา
เพิ่งไปมาเพิ่งไปทะเลมา
สองรอบสองรอบปีนี้เพิ่งสองรอบเองจริงๆแล้วเอ่อผมเคยพูดกับเขาว่าสิ่งที่ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงในปีนี้คือผมอยากจะเปลี่ยนแปลงคือผมอยากจะหวงเวลาการทำงานให้น้อยลงหมายถึงผมรู้สึกว่าปีที่แล้วผมมีสล็อตเวลาหรือว่ามี schedule ที่จะต้องทำแล้วมันบีบตัวเองมากๆเลยจนทำให้เราไม่สามารถลากิจไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้ถึงแม้ว่าครอบครัวเราหมายถึงว่าเราจะไปเที่ยวกับครอบครัวเราเรายังไปไม่ได้เลยอะไรเงี้ยผมสัญญากับเขาแล้วก็ผมผมก็พูดกับครอบครัวไว้ด้วยว่าแบบปีนี้ผมจะห่วงเวลาการทำงานของผมให้น้อยลงแล้วก็มีเวลากับคนในครอบครัวผมให้ได้มากขึ้น
อืมหรือว่าเป็นเพราะเป็นเขาเราเลยต้องให้เวลากับเขา
อันแน่
เอ่อผมให้เวลากับเขาอยู่เสมอนะครับใช่ห้าห้านาทีผมก็นับใช่
เออ
ครับ
อ่ะเป็นไง บ้างปาพอเขาปรับเปลี่ยนมาขนาดนี้มันติ๊กเพิ่มไหมมะ
<laughs> ไม่เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่ day one ค่ะหมายถึงว่าเขาเขาพยายามอุ้ยนี่แปลกๆนะสัมภาษณ์นี้มันแบบเหมือน
ถ้าเราตอบธรรมดามันจะไม่แปลกพอเราทักมาปุ๊บมันดูมันดูมีอะไรจะเพิ่มให้พี่
อ๋อ
คือจริงๆเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาจะชอบหาเวลาแบบเล็กๆน้อยๆแวะมาหาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ช่วงวันแรกเชียร์มวยกันยังไงวันนี้ก็ยังเชียร์มวยกันเหมือนเดิมนะครับผม อ่าโอเค energy ดีครับเลิศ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 
ไม่ ไม่ไม่ไม่มีบวกมั้งเลยเหรอ
อะไรนะครับ
พพลังงานไม่มีบวกมั้งเลยเหรอ
อ๋อไม่เขาน่ารักอยู่แล้วน่ารักขึ้นทุกวัน
คือให้เต็มสิบมาตลอดก็เลย
ให้เต็มสิบมาอยู่แล้วนำทุกคนมาหมดเลยพอใจยัง
ทะเลถามว่าทะเลไปกี่คนเห็นไปกันเป็นครอบครัว
ไปกับครอบครัวเขา
ใช่
ใช่แต่เหมือนมีสองคนในทะเลอ่ะ
มีพ่อแม่ผมด้วยฮะ
เอาเหรอก็เห็น
มีพ่อแม่ผมด้วยแล้วก็น้องสาวผมด้วยฮะ
ก็กว่าจะเลื่อนดูรูปรวมอ้าวอยู่รูปที่เจ็ดแล้ว
ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับว่าผมไปทะเลคุณ
มีคนเขารวมภาพมาแบบโอ้โหพ่อไปกับพ่อแม่เลื่อน
อ๋อ
ใช่
ตั้งนาน
ชอบใส่ใจไงคนไทยชอบใส่ใจ
เป็นคนไทยทุกคน
คน
เปิดบัตรประชาชนได้
คนไทยชอบใส่ใจ ครับผมประมาณนี้ก็ไปกับครอบครัวด้วย
เหมือนตอนนี้คนก็ชมว่าคู่เราเป็นคู่รักที่แบบลงตัวสุดๆอะไรเงี้ย
ครับผม
นั่นไงนั่นไง
ลงตัวได้นะครับผมแต่อย่าทำให้ผมรู้สึกกดดันกันนะครับผม ใจเย็นนะครับผมก็รู้สึกดีครับที่มีคนคอยให้พลัง positive กับเราแล้วก็มีคนคอย support เรามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงรวมถึงตัวผมแล้วก็รวมถึงตัวเขาด้วยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่เออเอ็นดูความน่ารักของเราสองคนละกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
หลายคนก็อิจฉาไง
อ่า
อยากมีแบบนี้บ้างเนี่ยข้างหลังเขายกมืออยากมีแฟนบ้าง
จริงปะเนี่ย
โอ้
คือเขาเนี่ยจะเป็นคนคอยพูดอยู่ตลอดนะว่าเขาสนับสนุนเพราะว่าเขาอยากจะได้เห็นเขาชอบเห็นคนมีความรักที่ดีครับ
เออใช่คือจริงๆอ่ะจริงๆรู้สึกขอบคุณมากๆที่ทุกคนเหมือนแบบ
support เนาะ
เออ support ความรักของปรางแต่ปรางรู้สึกว่าจริงๆอย่างหนึ่งที่ปรางอยากแบบให้คนได้เห็นสิ่งดีๆเหล่านี้เพราะปรางอยากให้คนเชื่อมั่นจริงๆอะว่าแบบความรักดีๆมันมันมีอยู่บนโลกจริงๆมันมันมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆถ้าแบบคุณแบบรักตัวเองมากพอแล้วก็แบบ เข้าใจตัวเองแล้วก็เจอคนที่ถูกต้องที่สุดอะไรประมาณนี้
คุณอาจจะเสียใจร้องไห้มาหนึ่งร้อยครั้งเพื่อคนคนหนึ่งนะครับผม
เออ อะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เขินที่จะแบบแชร์
ใช่ครับผม
moment กับเขาอะไรอย่างเงี้ยพยายามทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะบางข่าวคนก็เลยเอาไปเทียบกับรักครั้งเก่าของเรา
โอ้มาแล้วเว้ย
เธออยู่กับฉันก่อนเธออยู่กับฉันก่อนนะฉันขอยืมตัวเธอตรงนี้นิดนึง
เอาเอาที่สะดวกปางพูด
ไม่ไม่
อ่ะอายุกันอ่ะปางรู้สึกไงมันพอมันอยู่ดีมันก็มีเอี่ยวมาถึงเราทั้งที่มันก็ผ่านไปนานแล้วมัน
เออโยงโยงมา
ใช่ถ้า
มันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าถามความรู้สึกหนูแบบเอาจริงๆไม่โกหกเลยจริงๆมันคนคงไม่อยากให้แบบถูกเอาไปโยงอยู่แล้วเพราะมันผ่านมานานมากๆแล้วแล้วแบบเวลาที่เราถูกเอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีเกิดคอมเมนต์อย่างที่หนูบอกหนูเป็นคนไม่ชอบให้มีคนมาทะเลาะ มาอะไรกันอะไรเงี้ยอย่างหนูก็มีความรักที่ดีแล้วเป็นเรื่องราวที่สวยงามก็อยากให้โฟกัสในสิ่งที่สวยงามแต่ถามว่าเข้าใจไหมว่าทำไมคนถึงเปรียบเทียบมันก็คงต้องเข้าใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องในอดีตของเราเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละค่ะหนูว่าสุดท้ายหนูอยากให้คนโฟกัสตรงที่แบบอยากให้ทุกคน
อืมอืม
รักตัวเองให้มากๆดีกว่าแล้วก็แบบ มองเห็นความสุขของตัวเองสำคัญที่สุดอืมอยาก
อืม
cheer up ผู้หญิงด้วยและหรือใครหลายๆคนที่แบบเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีในด้านความรักอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ อยากให้รักตัวเองให้มากๆขอให้มองความสุขตัวเองให้ให้มากที่สุดแล้วก็ อืม บางเชื่อว่าสิ่งดีๆมันมันเกิดขึ้นได้เสมอ
วันหนึ่งเราต้องเจอความรักที่ดีใช่ไหมปาง
ใช่ วันหนึ่งเราจะเจอความรักที่ดี
ปางรู้สึกไงว่าหลายคนดีใจกับเรามาก
โอ้หนูขอบคุณมากเลย
มันรู้สึกไงกับดีใจกับดีใจกับที่วันนี้มีปางมีวันนี้มาก
ปางปางได้เห็น
หนูแบบโอ้โหขนาดนี้เลยหนูรู้หนูไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริงๆก็ทำเพลงขอบคุณอะไรไปหลายอย่างแล้วแต่แบบเออวันนี้มันก็กลับมามีเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งบางก็ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆคือจริงๆไม่ใช่เพิ่งมาขอบคุณวันนี้หรอกตั้งแต่ที่เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตบางบางอยู่ใน อยู่ในวงการนี้มานานมากๆเลยอะบางเจอพี่ๆบางพูดเรื่องราวชีวิตปางมาตั้งแต่แบบดียันทุกข์ สุข happy แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออก็อยากให้เห็นจริงๆจริงๆเอาเอาชีวิตปางเป็นตั้งต้นก็ได้ว่าชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลงค่ะความรักเองก็เหมือนกันเราวันหนึ่งเราอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่หรือว่าวันหนึ่งเราต้องเสียใจแต่ว่าอย่าไปท้ออะค่ะวันหนึ่งเราก็มีกลับมามีรอยยิ้มได้
ๆอืมอย่างปางน่าจะมอง
แต่ว่าปางเห็นทุกคอมเมนต์ที่แบบ
ที่
ที่
สุด
คนส่งมา
จริงๆเวลาที่เกิดเรื่องหรือว่ามีดราม่าหรือว่าอะไรที่เราต้องเข้าไปข้องเกี่ยวอะจริงๆทุกคนก็จะพยายามส่ง energy เหล่านั้นมาหาบางก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆที่แบบ
อืม
เออ
เออเขาอยากให้เรารับรู้จริงๆแหละว่าบางทีเราเป็นกำลังใจในในด้านความรักที่ดีของเขาจริงๆนะหรือบางทีก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบโหดีใจด้วยมากจริงๆแต่ปังจะบอกว่าปังสัมผัสได้ถึง energy นั้นจริงๆนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คุณข้างๆให้ energy เยอะขนาดไหน
ปางรู้สึกไงว่าเมนที่เมนเข้ามา เมนที่เขาเมนเข้ามามันเป็นพลังบวกที่จะพร้อมบวกแทนเราด้วย เรารู้สึกเรารู้สึกโอเคกับมันไหม รู้สึกว่า ไม่ให้ใครมาแตะเราอ่ะมันรู้สึกยังไงกับพลังบวกพร้อมบวกแทนเรา
ไม่เหมือนเมื่อกี้ที่ปางบอกบอกว่าปางไม่ได้อยากเห็นคนมาแบบ
ใช่แต่แบบส่ง energy บวกได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบคือไม่อยากให้คนทะเลาะกันเพราะว่าเวลาที่เขาพร้อมบวกให้เรามันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่พร้อมบวกกับเขาเหมือนกัน
มันก็จะมีสองทาง
ใช่ก็เลยเหมือนแบบอุ๊ยให้กำลังใจได้มองความรักเราเป็นสิ่งสวยงามแล้วเป็นกำลังใจที่เขาเขาไปใช้ชีวิตอะได้
เออ
แล้วคุณได้ให้กำลังใจฉัน
จริง
เออ
อ่า เออเนี่ยคนข้างๆสำคัญขนาดไหนปลาอ่ะปลาคนข้างๆสำคัญขนาดไหน
ผมให้กำลังใจเขาอยู่แล้วในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าโอ้ ไม่ว่าจะเรื่องไหนนะครับผม
เออ
เขาก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ ถูก เขาเรียกว่าอะไรฮะเกี่ยวโยงมาอยู่ตลอดเลยนะครับผมผมก็ เห็นใจเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเอ็นดูเขาเหมือนกันแล้วก็เออคือผมก็รู้สึกว่าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องนี้เรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้ส่งผลกระทบหรือว่าส่งผลเสียอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันดีจะมันดีแล้วที่มีคนให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ดีกว่าแบบมีคนไม่ชอบเราหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วโอบเป็นไงบ้างได้ยินทัศนคติเขาเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
เออ
ผมได้ยินทัศนคติที่ดีๆของเขามากกว่านี้อีกนะครับผม
โอ
อ่าแต่ผมแค่อยากจะเก็บไว้เป็น
้ ย ส่วน
เป็นส่วนตัว ใช่ผมไม่อยากบอกใคร
ไปถามปางก็ได้
เฮ้ย
ถามปาง
ครับผม
อ่ะโอเคครับ
ครับผมครับผมครับ
ไม่โปรโมทแล้วรู้สึกเป็นคนที่โชคดีกว่าอะไรก็ว่า
โปรโมทไปแล้ว
คนที่โชคดีกว่านี่แต่งให้พวกคุณทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปแชร์ moment น่ารักน่ารักกันด้วย
เอากับ